สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของศึกบิ๊กแมตช์ของ ยู ซี แอล ค่ำคืนนี้ครับระหว่างราชันชุดขาวกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอะไรกันครับเนี่ยโค้ชทั้งสองทีมครับต่างเงียบครับแต่นักเตะนั้นออกมาโหมโรมกันเฉยเลยนะครับผมก่อนเกมหยุดโลกศึก ยู ซี แอล จะเริ่มขึ้นนะครับสิ่งที่แปลกจากปกติที่ผ่านมาก็คือโค้ชทั้งสองทีมครับอย่างคาร์โลอันเชลอตติแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะเงียบครับไม่มีการออกมาชมคู่แข่งเหมือนเคยครับไม่มีการออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมต่างจากตัวนักเตะครับที่ออกมาเล่นสงครามจิตวิทยาแทนเฉยเลยนะครับผมอย่างฝั่งมาดริดครับก็มีโรดริโกโกเอนะครับตัวรุกของเรอัลมาดริดนั้นยกย่องแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรที่ดีและเจ๋งที่สุดในโลกณเวลานี้ครับและการเจอกันครั้งนี้มันเร็วเกินไปครับน่าจะไปเจอกันรอบชิงอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าปากหวานครับชมทางด้านเรือใบสีฟ้าก่อนเลยนะครับส่วนทางด้านซิตี้เองก็ไม่น้อยหน้าครับก็มีทางด้านโรดี้ครับกองกลางตัวแบกนะครับผมมิดฟิลด์ของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็ยกย่องจูดเบลลิงแฮมว่าว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในทีมเรอัลมาดริดนะครับผมแต่ยืนยันครับว่าจะไม่จับตากับนักเตะคนไหนคนดิงเพียงลำพังเพียงคนเดียวอย่างแน่นอนครับพร้อมจะประกบทุกคนครับเล่นเป็นทีมครับโอ้โหออกมาชมนักเตะเลยทีเดียวนะครับผมแน่นอนครับที่การออกมาชมทางด้านจูดเบลลิงแฮมเพราะเบลลิงแฮมนั้นเป็นเดอะแบกของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งทั้งสองคำพูดเนี่ยก็คล้ายๆกับวิธีการเล่นสงครามจิตวิทยาของโค้ชทั้งสองทีมเลยนะครับเพราะผลัดความกดดันให้กับคู่ต่อสู้นะครับยังไงก็แล้วแต่ครับทั้งคู่เป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งนั้นครับรับรองครับนักเตะทั้งสองทีมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีคำหวานหรือว่าคำดูถูกคำนินทาอะไรก็ตามครับไม่มีหลุดสมาธิอย่างแน่นอนครับรับรองครับคืนนี้จะเป็นเกมแห่งความทรงจำของทั้งสองทีมอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ